วิธีทำพรบแล้วก็ประกันภัยรถยนต์ของบริษัทอาริอัน ไปที่โคมนะ Google Chrome ทำใน iPad ก็ได้ แต่ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ทำไม่ได้ ก็มาที่ Allianz เดี๋ยวจะส่งที่อยู่ไปให้อีกทีหนึ่ง allianzcp.com แล้วก็จะมีรหัส password ส่งไปให้อีกทีหนึ่ง เข้ามาดูวิธีการก่อน นี่คือเว็บไซต์ของ allianz.com มาที่ e-business e-business ตัวนี้ขวามือนี้ นี่ มาที่ประกันภัยรถยนต์ อันนี้ทางทะเล ประกันอุบัติเหตุ ก็คงจะไม่จำเป็นต้องทำ ประกันภัยการเดินทางก็สามารถทำได้ด้วย ตอนนี้มาทำประกันภัยรถยนต์ รหัส เดี๋ยวจะส่งไปให้ทีหนึ่ง กดล็อกอินเข้าไป เข้ามาแล้ว เข้ามาสู่ระบบแล้ว มาที่ตัวนี้อันที่สอง อันที่สองนี้ มาที่มอเตอร์ อันที่สอง มาที่มอเตอร์ มาที่ Quote New Business แล้วก็มา Fast Quote เอาใหม่ มาที่สองนี้ มอเตอร์ Quote Fast Quote กด N กดคลิกเข้าไป ก็จะมาหน้าต่างนี้ เปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา โอเค อันนี้ก็คือตัวแทนก็คือชื่อ อันนี้จะเป็นพรบอย่างเดียว ถ้าคลิกตัวนี้ อันนี้คือพรบพร้อมประกัน อันนี้จะเป็นประกันประเภท 3 2 2 พัท 3 พัท รายละเอียดเอาคร่าวๆไปก่อน ประเภท 1 ต้องโทรแจ้ง อันนี้คือประกันอย่างเดียว ทำประกันอย่างเดียวยกตัวอย่างตัวนี้ ทำประกันพร้อมพรบเลย เผื่อลูกค้าจะทำประเภท 3 รายละเอียดภาคบังคับบรรทัดแรกก็คือชื่อไม่ต้องสนใจผ่านไป ก็คือสามารถเปลี่ยนได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ โอเค โอเค วันที่เริ่มต้น สมมติวันนี้วันที่ 10 เราก็เริ่มวันที่ 10 เลือก วันที่เท่าไหร่ 11 หรือยังไง 18 เดือนไหน อะไรเงี้ย เริ่มความคุ้มครอง คลิกปุ่มนี้ ขวามือนี้ เป็น July July เป็นเดือนสิงหา กลับไป วันที่ 10 วันที่ 10 เดือน 6 วันที่ 10 เดือน 6 คลิกเข้าไป เริ่ม ภาคบังคับ อันนี้ภาคสมัครใจ ภาคสมัครใจคือประเภท 2 ประเภท 3 ก็อาจจะเป็นวันคุ้มครองคนละวันกัน ภาคบังคับก็คือพรบ อันนี้คือพรบ พรบอาจจะเป็นวันอื่น เราก็เลือกวันอื่นไป โอเค ทั้งหมด 365 วัน หรือเราจะคุ้มครองแค่ไม่กี่วันก็ได้ ก็คือ สมมตินี่คือคุ้มครองวันที่ 10 ตรงนี้คุ้มครองวันที่เนี่ย 4 มันก็จะอยู่ที่ 389 วันเหรอ ไม่ใช่สิ วันที่ 4 อ๋อ ปี 18 เราก็ต้องย้อนหลังไป สมมติอย่างนี้ 27 ก็อยู่ 351 วัน เอาใหม่ สมมติคุ้มครองแค่ถึงเดือนมกราแล้วกันปี 18 เห็นไหม วันที่ 1 มกราก็คือคุ้มครองแค่ 205 วัน เดี๋ยวระบบก็จะคำนวณตัวเงินออกมา เพราะว่าบางทีลูกค้าจะขายรถ ใช่ไหม เขาก็จะไม่ทำประกันเผื่อไว้เยอะมาก แต่นี่เราถือว่าเราทำ นี่เดือน วันที่ 10 เดือน 10 เดือนไหน วันที่ 10 เดือน 6 โอเค สมมุติเป็นวันที่ 10 เดือน 6 หมด อันนี้ภาคบังคับ บังคับก็คือพรบ สมัครใจก็คือเสียตังค์ ประเภท 1 ประเภท 2 ประเภท 3 นี่คือสมัครใจ ภาคบังคับคือ กฎหมาย บังคับว่าต้องให้ทำ โอเค ก็เลือกวันที่เอา ตอนนี้คือความคุ้มครองทั้งหมดกี่วัน ตอนนี้เรามาเลือกดูรายละเอียดยี่ห้อรถ สมมุติว่าเป็น Toyota Innova ปี 2008 รถพ่วง Toyota Toyota ดูจากคู่เล่มทะเบียนนะ ว่ามันเป็นรุ่นอะไร อย่างนี้สมมุติว่าเป็น Innova ใช่ไหมก็จะมี Fortuner ก็ดูจากในเล่มทะเบียนนะว่ามันตรงกับตัวไหน เป็น Toyota Harrier Hiace รถตู้ Hero Mighty Mighty Tiger Vigo Hiace Innova Innova 2000 cc ปีที่จดทะเบียน อันนี้สมมติปี 2008 ภาคสมัครใจสมัครใจก็คือไม่ใช่พรบภาคบังคับคือพรบนั่นเอง มันก็คือจะเป็นตัวเดียวกัน ในกรณีที่บางที่จะไม่เท่ากัน แต่อันนี้จะเป็นกรณีเดียวกัน ภาคสมัครใจคือประเภท 2 ประเภท 3 3พักภาคบังคับคือพรบจังหวัดที่จดทะเบียน สมมติเป็นต่างจังหวัดก็ตัวนี้ อันนี้คือเราจังหวัดกรุงเทพสมมุติไปก่อน อันนี้คือวงเงินเนี่ยทั้งหมดประเภทหนึ่งเนี่ยจะคุ้มครองแค่350,000เอง นี่คือสูงสุดทุนประกัน ถ้าเพิ่มก็ได้ไม่มีปัญหา แต่อันนี้เรากรณีที่เราเอาแบบระดับสากลนะ อันนี้จะเพิ่มก็ได้10,000 20,000แต่เราไม่เพิ่ม คือกรณีที่ลูกค้าเปลี่ยนแม็กมาจะคุ้มครองแม็กอุปกรณ์ตกแต่ง เราเพิ่มไป10,000เรามาคำนวณเบี้ยประกัน เบี้ยประกันนี้เป็นเบี้ยที่มีการคำนวณส่วนลดกล้องติดรถยนต์เรียบร้อยนะหมายความว่าทุกวันนี้เขานิยมว่าถ้าใครมีกล้องติดรถเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันแต่ราคาตรงนี้เนี่ยมันรวมแล้วกดตกลงไป เราจะได้ราคามาแล้วเรียบร้อยรายละเอียดความคุ้มครอง VM1 อันนี้คือประกันประเภท1 2พัด3พัดแล้วก็ประเภท3ประเภท1 2พัด3พัดแล้วก็ประเภท3อันนี้คือภาคสมัครใจ ส่วนภาคบังคับนี่เบี้ยประกันภัยภาคบังคับก็คือพรบ600 บาทเท่ากันหมดพี่บังคับรวมภาษีเป็น645 บาทเท่ากัน อันนี้คือถ้าเบี้ยภาคสมัครใจหลังภาษีอากรเอามาดูแถวนี้ก็คือตัวนี้ก็คือเบี้ยทั้งหมดคือ 2,201 บาทนั่นเอง นี่คือการที่เราจะเสนอราคาลูกค้าว่าราคาจริงๆเนี่ยมัน 2,200 นะประเภท3เนี่ยถ้าเป็นประเภท3พัดเนี่ยจะอยู่ที่ 6,100 นะถ้าเป็น2พัดคุ้มครองรถหายไฟไหม้ด้วย อันนี้ไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้2พัดคุ้มครองรถหายไฟไหม้ก็คือเป็นน้องๆประเภทหนึ่งนั่นแหละ2พัดเพียงแต่ว่าวงเงินความคุ้มครองเบี้ยก็ถูก 6,900 เองเห็นไหมที่ต้องจ่ายจริงแต่ความคุ้มครองคือ 100,000 เอง แต่ถ้าเป็นประเภทหนึ่งอาจจะ 350,000 ไง จริงๆใช้ประเภท2พัดก็พอ ส่วนสำคัญก็คือเนี่ยประกันภัยตัวผู้ขับขี่เห็นไหม 200,000 300,000 ซึ่งตามกฎหมายแล้ว เวลาเกิดคดีความขึ้นมาวงเงินก็อยู่ประมาณ 200,000 อยู่แล้วล่ะ 300,000 ตรงนี้ก็คือเกิน ใช้ไม่ถึงอยู่แล้ว เวลาประกันตัวผู้ขับขี่นะ จริงๆก็อยู่หลักอยู่ประมาณ 200,000 ขนาดประเภทหนึ่งก็ยัง 200,000 เลย แต่ตรงนี้ไม่ต้องสนใจดูคร่าวๆอ่ะโอเคประเภทหนึ่งจ่ายจริงเนี่ยอุปกัน 22,000 แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ทำแล้วไม่เคยเคลมเลยเนี่ยกับบริษัทไหนก็ตามทีเนี่ยจากเบี้ย 22,000 เนี่ยก็จะถูกลงถูกลง ถ้าเกิดว่าซ่อมห้าง ห้างก็คืออะไรห้างก็คือโชว์รูมรถนะราคาจะเป็น 21,000 ซึ่งต่างกันประมาณ 1,000 กว่าบาท ถ้าลูกค้ามีงบก็บอกซ่อมห้างไปเลยอันนี้เป็นประเภท2พัดก็คือจะจ่ายที่ 6,900 แต่เราจะมีส่วนลดให้ลูกค้า คือได้ถูกกว่านั้น เพราะว่ามันมีการแข่งขันแต่ละบริษัทก็จะมีเบี้ยราคาทุนเนี่ยไม่เท่ากัน ถ้าเราขายเต็มๆเราก็จะขายได้ไม่เยอะมีประเภท3ที่เน้นว่าจะขายเยอะๆ 2,200 ถ้ารวมพรบล่ะราคาเท่าไหร่มัน 2,800 แต่เราจะขายลูกค้าเพียงแค่ 2,100 บาท พร้อมพรบแต่ราคาจริงที่จะไปปรากฏกับลูกค้าคือ 2,800 อ่ะเราจะติ๊กที่ตรงนี้สมมติว่าเราจะเสนอประเภทนี้นะประเภท3เนี่ยประเภท3อันนี้ออกกรมธรรม์ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าโอเคเอาเลยเราก็จะกดปุ่มนี้ออกกรมธรรม์แต่เรายังไม่กดเราส่งใบเสนอราคาก่อนพิมพ์ใบเสนอราคา <coughs> พิมพ์ใบเสนอราคามาละก็จะมีใบเสนอราคามาว่าเป็นประเภท3นะภาคสมัครใจภาคบังคับคือพรบวงเงินความคุ้มครอง1 ล้านบาทเนี่ยประกันตัวผู้ขับขี่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็อันนี้ภาคสมัครใจ 2,200 พรบ645แต่เราขายจริงก็คือใบตัวนี้เนี่ยเราจะออกให้ลูกค้าก็กดปริ้นได้เลยปริ้นกดปริ้นกดปริ้นปุ๊บอันนี้เชื่อมต่ออยู่เราสามารถปริ้นได้เลยใบเสนอราคานี้ออกไปได้โอเค กลับไปไง อ่ะกลับมานี่ สมมติ เราบอกว่าเราจะเสนอประเภท3พัด3พัดคือ <coughs> คุ้มครองอะไรบ้าง คุ้มครองรถเราเอง 100,000 บาทเนี่ยทุนประกันรถยนต์ของเราเอง ถ้าเกิดกรณีชนรถกับรถนะ ไปชนต้นไม้อะไรอย่างนี้ไม่คุ้มครอง เขาจะซ่อมให้เราทำประกันจะซ่อมให้เราวงเงิน 100,000 แต่อันนี้ประเภท3จะไม่มีซ่อมให้เราไม่มีอะไรเลย อันนี้คือจะเป็นซ่อมบุคคลภายนอกหมด อุบัติเหตุส่วนบุคคลก็ได้ 50,000 แค่นั้นเองวงเงิน แต่ 50,000 จริงๆก็น่าจะพอ นี่ความเสียหายก็คือ1 ล้านต่อคน ทรัพย์สินบุคคลภายนอก ร่างกายและอนามัยก็คือ1 ล้านเหมือนกันก็คือนั่นแหละ ก็คือ คุ้มครองต่อคน นอนโรงพยาบาล ก็จะคุ้มครองอยู่1 ล้านไม่เกิน แต่โดยมากประกันจะจ่ายไม่ถึง โอเค ก็ไม่มีอะไรประกันตัว อันนี้ดีอยู่อย่างหนึ่งคือมีบริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉิน หมายความว่ากรณีที่รถที่หม้อน้ำ มีปัญหา น้ำรั่วหม้อน้ำตัน รถสตาร์ทไม่ติด รถดับ เราสามารถใช้บริการช่วยเหลือรถเสียฉุกเฉินได้ฟรี ประมาณ 20 กิโล หลังจาก 20 กิโลก็จะมี rate อัตราที่ บริษัทรถลากเนี่ยเขาก็จะมาคิดเราเพิ่ม กับลูกค้าเพิ่ม โอเค เรากลับไปใหม่ เรากลับมาดูที่นี่ สมมติเราจะเสนอประเภท2นี่ประเภท2พิมพ์ใบเสนอราคา ปุ๊บขึ้นมาบรรทัดใหม่ ขึ้นมาหน้าจอใหม่ประเภท2ภาคสมัครใจจะมี2พัด3พัดแต่นี่คือประเภท2อันนี้คือระบบยังทำมาไม่เป๊ะมันไม่ออกมาเป็น2พัดเฉยๆเลย เราก็จะมาดูเบี้ยว่าลูกค้าต้องจ่ายจริงอ่ะ 7,000 กว่านะ แต่ความเป็นจริงจะจ่ายถูกกว่านี้เพราะว่ามีภาคบังคับ เนี่ยภาคบังคับพรบ ภาคสมัครใจเนี่ย มีประกันตัวผู้ขับขี่ความเสียหายต่อรถ สูญหายไฟไหม้ไอ้นะมีสูญหายไฟไหม้ด้วย 100,000 บาท ประเภท2จะมีรถยนต์สูญหายไฟไหม้ 100,000 บาท โอเคแล้วเราก็กดพิมพ์ออกมาปุ๊บ เราก็ส่งให้กับลูกค้า ให้เขาไปตัดสินใจแต่ถ้าเขาเอาเลยนะโอเคเปลี่ยน กดตรงนี้ออกไปแล้วยังไม่พิมพ์ เรากลับมา สมมติเรายังไม่พิมพ์เราจะออกกรมธรรม์เลยเราก็คลิกตรงนี้ แต่ตอนนี้เรายังไม่คลิก เราลองดูแล้วกัน คลิกออกกรมธรรม์ มาละคราวนี้พอตอนออกกรมธรรม์เราต้องใช้ของจริงแล้ว ความคุ้มครองภาคสมัครใจคืออะไร2พัด3พัด วันที่ระยะเวลา ภาคบังคับ เริ่มต้นวันที่ รายละเอียดรถยนต์ก็คือเลขตัวถังเลขเครื่องยนต์อันนี้ต้องกรอกนะ เลขตัวถัง เลขเครื่องยนต์ ภาคบังคับคือพรบคุ้มครองวันไหน หมายเลขบัตรประชาชนลูกค้า กรณีเป็นบุคคลธรรมดาถ้าเป็นนิติบุคคล ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานิติบุคคล บุคคลธรรมดานิติบุคคลก็คือบริษัท ที่ออกในนามบริษัทเพื่อเขาจะนำไปหักภาษี หมายเลขบัตรคำนำหน้า นายนางชื่อ นามสกุล คำลงท้ายไม่ต้องวันเดือนปีเกิด หมายเลขมือถือสำคัญ จะมีอีเมลแจ้งไม่อันนี้เช็คมาแล้วเขาบอกไม่มีอีเมลแจ้งประเภท เพศชายเพศหญิง อีเมลมีก็กรอกแต่ควรจะกรอกเผื่อเวลาทางบริษัทมีส่งใบเตือนก็จะส่งไปทางอีเมลได้ สัญชาติ บอกลูกค้าขอประเภทลูกค้า ประเภทลูกค้าเป็นประเภท ปลีกอย่างเดียวไม่ต้องสนใจอาชีพ เต็มเลยเลือกเอาโอ้โห นักกฎหมายอะไรก็ได้เลือกไปก่อน เยอะมาก ช่างโยธาช่างโอ้โห ธุรกิจส่วนตัวไปง่ายๆเลย ธุรกิจส่วนตัว บ้านเลขที่ หมู่ซอยประเทศ ถนนกรอกที่หลังกด จังหวัดก่อน ประเทศ จังหวัด จังหวัดนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะออกถ้ามีจังหวัดปุ๊บ มีจังหวัดปุ๊บจังหวัดกรุงเทพ พวกนี้ก็จะออกมาว่ามีอะไรบ้างเขตอะไรบ้าง เนี่ยตำบล ก็จะเหลืออยู่น้อยลงแล้ว ตำบลจอมทองรหัสไปรษณีย์บังคับมาให้ ผู้เอาประกันเป็นผู้ขับขี่ใช่ไหมไม่ใช่ ถ้าใช่ก็กดใช่ ปีเกิด เพื่อเขาจะดูความเสี่ยงว่า คนนี้อายุประมาณเท่าไหร่ความเสี่ยง รายละเอียดผู้ชำระเงินเราก็บอกว่าเป็นคนเดียวกับผู้เอาประกันภัยเลย จบ ถามว่าผู้รับประโยชน์ เป็นคนเดียวกันเลยจบ หรือจะให้ลูกค้ากรอกเป็นชื่อลูกก็ได้ ก็กรอกชื่อลูกลงไป ชื่อพ่อชื่อแม่ โอเคการพิมพ์ ยืนยันการแสดงตน ยืนยันการชำระเงินโอเค เลขที่กรมธรรม์ เดี๋ยวเขาจะส่งเลข ที่กรมธรรม์มาให้ เอ๊ะอันนี้ คือเขาบอกว่าเราเลือกไว้2อันหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่คือ2พัด อ๋อเมื่อกี้เราเลือก2พัดไปอันหนึ่ง นี่2พัด นี่ คือเราพิมพ์ออกมาแล้ว2ใบเนี่ย2พัดกับ3โอเค ไม่ต้องสนใจตรงนี้ยังไม่ต้องสนใจอ่ะเลขที่กรมธรรม์เลขที่กรมธรรม์ก็จะดูอยู่ในใบที่จะส่งมาให้ ว่าจะเป็นเลขที่อะไรก็กรอกเลขที่กรมธรรม์อันนี้คือเลขที่กรมธรรม์ของพรบ พอกรอกเสร็จปุ๊บ เราก็จะกดคำว่ายืนยัน การออกกรมธรรม์หรือกดบันทึกหรือดูตัวอย่าง แต่เรากดยืนยันไปเลยก็คือออกเลย พอออกมาปุ๊บมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้ มา 3-4 ใบ อันนี้มันจะเป็นใบเดียวแล้วเราก็กดปริ้น จบ2พัด เนี่ยอันนี้จะเป็นกรณีของเนี่ยประเภท เนี่ยตัวนี้ เป็นตัวนี้ ประเภท3มันก็จะบอกราคามาว่าเท่านี้ 2,864 บาท อันนี้เราขายจริงลูกค้า 2,100 เรียบร้อย